สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านครับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นัดที่ สาม ของฤดูกาลครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซครับ มาโดยรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงครับ เริ่มฝั่งแมนยูกันก่อนผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดเคอาร์ครับแผงหลังก็จะมีแฮร์รี่แม็กควายครับ วิกตอร์ลินเดเลิฟ ลุคชอ อารอนวันบิสากาเดนกลางเป็นสกอตต์แม็กโทมิเน่ พอปป็อกบา แดเนียลเจมส์ เจสซี่ลินการ์ด มาคาร์แรฟฟอร์และหน้าเป้าเป็นแอนโทนีมาเซียล ส่วนคริสตัลพาเลซครับ ผู้รักษาประตูเป็นกวยต้า แผงหลังก็มีฟันดันโฮ สกอตแดน มาร์ตินเคนดี้ โจวอร์ด แดนกลางเป็นลูก้ามิโลเยวิช เมเยอร์ แอนดรอสทาวเซน เจมส์แมคคาร์เทอร์ และหน้าเป้าเป็นวิลเฟรดซาฮาคู่กับคริสติยองเบนตาเก้นะครับ เกมต้อนรับครึ่งแรก คู่สามทุ่มครับ แมนยูเต็ดกับคริสตัลพาเลซหรือว่าจะเป็นอย่างไรครับลินการ์ดวางมาที่แดเนียลเจมส์ <laughs> จับยาวไปหน่อยเมโลเยวิชเคลียร์ทิ้งออกไปครับ ลินเดเลิฟ ลินเดเลิฟวางมาลูกนี้บอลมาถึงแรดฟอร์ดโอ้โหได้ซัดแต่ว่า ติดเซฟกวยต้า บอล เคลียร์ออกมาครับยังได้อยู่ครับสกอตเทสโกมิเทอร์มิเนนะครับมาที่แรดฟอร์ดแล้วทิ้งมาบล็อกมาโอ้ลั่นไปหน่อย แรดฟอร์ด แม็กควาย แรดฟอร์ด บล็อกบาออกซ้ายเจมส์ชิงมาเซียลมาเซียลไม่ถึงแรดฟอร์ดครับ แมนยูอ้าวแล้วเสียบอลไปแล้วแอดรอทาวเซน คืนที่สกอตแดนแอดรอทาวเซนครับมาที่เมเยอร์ มาถึงเคลลี่ เมเฟซซาฮาโดนมาเซียลเย่แต่ฟาวครับ ฟรีคิกของคริสตัลพาเลซ ฟานันโฮครับวางยาว โดนโมออกมาครับโดยสกอตแม็กโทเมเน่ แมคคาเทอร์ เบเกเก้ให้ซาฮาอาครับซาฮาจิ้ม ติดแม็กควาย ลูกเตะมุมของคริสตัลพาเลซ ลูกเตะมุมครับเป็นเมเยอร์เป็นคนเปิดเมเยอร์เปิดมาเสาแรก เก็บได้เมเยอร์ซัดมาเข้าซอง ดี เค อาร์ ครับ ได้มีโอกาสจบสกอร์เหมือนกันครับคริสตัลพาเลซ อ้าวแล้วเสียบอลอีกแล้วเป็นบอลของทีมเยือนครับเมเยอร์ มาที่เคลลี่ เมเฟซซาฮาเกิดที่ฟานดันโฮ แอตรอสทาวเซน ฟานดันโฮ แอตรอสทาวเซนอีกครั้งเมเฟซซาฮาชิงกับเมเยวิสมาที่เมเยอร์ ฟานดันโฮ เมเยอร์ เมเยวิสอีกครั้งขึ้นไม่ได้ต้องขึ้นหลังครับสกอตแดน ซาฮา วินเฟรดซาฮาไหลที่เบเตเก้เบนเตเก้ติดลูกชอแต่เบนเตเก้ก็ยังเอากลับมาได้เบนเตเก้เบนเตเก้แล้วจิ้มมาที่วินเฟรดซาฮาโอ้โหหลุดกรอบออกไปครับว่าชวดโอกาสทองที่จะขึ้นนำครับของทางคริสตัลพาเลซครับ เคาะไปเคาะมาดูครับ หาช่องจืดได้ครับ เบนเตเก้ให้ซาฮาโอ้จังหวะนี้เหมือนจะ แกเล่นหรือเปล่าครับโอ้โหเจ้าตัวก็เสียดายแล้วครับ แหมจังหวะจะยิงตามน้ำครับ บ็อกบาครับไปที่ลูกช่อ วางยาวมาที่แรดมาซิอัลมาที่แรดฟอร์ดมาจะปล่อยครับ แต่ยังได้อยู่ครับป็อกบาจ่ายติดซาฮาครับทางด้านแรดฟอร์ดมิโรเยวิสเบเตเก้มิโรเยวิสจ่ายติดลูกชอครับ แต่นี่เจมส์โดนเสียบโดยลูก้ามิโรเยวิสไม่ผ่านอ้าวจะจอดวอดจ่ายไปติดเจมส์ครับแต่ว่าบอลอยู่ที่มาเซียลมาเซียลไปแล้ว ไม่ผ่านสกอตแลนด์ครับ แม่ถือว่าพื้นที่สุดท้ายยังช่วยกันเล่นครับคริสตัลพาเลซ ลูก้ามิโลเยวิสคืนไปที่โควต้า โควต้า วางยาวอาวิสก้ามงดักได้ ลินการ์ด วางไปไม่ถึงมาเซียลครับ ซาฮา ไหลซ้ายอาครับ แอนดอร์ทาวเซนไม่ผ่านลินการ์ดครับแม่ ฟาบิซาก้า วางยาว บ็อกบ้าไปที่แดเนียลเจมส์ ลูกช่อ ชอวางมา มาเซียวเล่นไม่ได้ครับ ลิเคลลี่ให้เมเยอร์ รูปเกมค่อนข้างจะสูสีครับ บอลของพาเลสครับซาฮาขึ้นไปที่ มิโลเยวิส แล้วเหมือนลูก้ามิโลเยวิสฟาวด้วยครับ อืมแต่ว่าจังหวะนี้เป็นป๊อกปานะครับ เข้าช้ากว่าครับ เป็นฟรีคิกของพาเลสนั่นแหละครับถูกต้องครับมิโลเยวิสวางยาวมา แถวสองมิโลเยวิสมงบักมาเบเตเก้เบเตเก้ไปได้แต่ไม่ผ่านลินเดอร์เลฟครับ เจมส์ให้ที่แรดฟอร์ด ฤดูกาลที่แล้วเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แต่ที่เซลเฮิร์สพาร์คนี่ แมนยูบุกมาชนะ คริสตัลพาเลซได้ สามสอง นะครับ เมเยอร์ ดักได้ครับป็อกบาพอป็อกบาป็อกบาป็อกบาไปแล้วครับป็อกบาป็อกบาจิ้มออกขวาลินการ์ดไหลเรียด แม่ไม่ถึงเพื่อนครับแต่ยังได้อยู่ครับป็อกบา เปิดฉลับมาเสีย แบรดฟอร์ดแรดฟอร์ดติดสกอตแดน ได้ลุยต่อครับ แมนยู ลกชอวางยาว แถวสองสกอตแมคโทมิเน่จ่ายติดวิสฮา แล้วแถวเส้นเอาครับพาเลตโอ้สวนไม่ได้อ้าวแต่จ่ายเสียเองครับแม็กควาย เมเยอร์ บอลฉลับ นิดนึงแต่ยังได้ครับสกอตแม็กโทเออเป็นแม็กคาเทอร์ครับ เมเยอร์ไปขวาที่วอร์ดเจวอร์ดวอร์ดหนีเจมส์ให้เมเยอร์เมเยอร์โดนดักโดยป็อกบา ได้ทุ่มครับพาเลส ซาฮาติดป็อกบาครับหวดออกไปข้างหน้าครับข้างหน้ามีเพียงแค่มาเซียลคนเดียว แรดฟอร์ดจ่ายเสียเองครับติดเมเยอร์ ลูก้ามิโลเยวิสไหลทะลุแรงครับไปถึงลูกชอเลยป็อกบาคืนลูกชอครับป็อกไปอีกครั้ง แล้วก็จบครึ่งแรกครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับคริสตัลพาเลซครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ นำผู้ชมทุกท่านมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งครับชมเกมครึ่งหลังครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับคริสตัลพาเลซกันต่อครับ ครึ่งแรกยังศูนย์ศูนย์จังหวะนี้แดเนียลเจมส์ฟาวนะครับ ฟรีคิกของพาเลซแมคคาเทอร์วางยาวขึ้นมา ติดฟาบิสก้าบอลอยู่ที่เจสซี่ลินการ์ดลินการ์ดวางลูกนี้มาที่มาซิอัล แมคคาเทอร์แล้วตวนลูกชอถึงก่อนแรดฟอร์ดให้ลูกชอแล้วปั่นไปขวา อ้าวมาที่มาซิอัลตัดมาลินการ์ด เจสซี่ลินการ์ด แล้วเปิดมาเสาแรกติด แรดฟอร์ดรอชาร์จ บอลยังไงครับโดนหวด โอ้ช้าครับสกอตต์แม็กโทเมเน่ฟาวครับจังหวะนี้ โอ้โหเข้าอันตรายครับแม่โอ้เปิดปุ่มสตาร์ทเลยครับ แต่ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ให้ใบเหลืองอะไรครับ ซาฮ่าคืนไปเมลเยวิส แต่แรดฟอร์ดเยี่ยมดีกว่าเจมตัดไปแล้วลินการ์ด วางมามาเซียวงตั้งมา ยังตั้งเกมรบไม่ได้ครับแมนยู สกอตแดน มาที่แมคคาเทอร์ แล้วก็เมโลเยวิสมาที่วินเฟซซาฮาสกอตแดน ฟันโฮไปที่เมเยอร์ ซาฮา ลินเดอร์อัพเบเกครับ เมโลเยวิสมาที่แมคคาเทอร์ ไหลไปติด ติดทางด้านสกอตเมโทเมเน่นะครับ แหมครึ่งหลังนี่เป็นพาเลซเหมือนจะดูดีกว่านะครับ นี่ครับการตั้งเซตเกมขึ้นไปก็ติดครับ อ่าแต่ป็อกบายังตัดไปได้ครับมาเซียล มาเซียลแล้วเปิดไปที่แรดฟอร์ดแต่แม่โกยตาอาจเกมขาดครับออกมาคว้าบอลไม่ได้ แอนดรอทาวเซน ซาฮา หนึ่งชั่วโมงแรกผ่านครับอย่างศูนย์ศูนย์ แอนดรอทาวเซน ไปที่มาตินเคลลี่แล้วเปิดมาที่มาตินอ่าเป็นเบนเตเก้ครับมาไม่เต็มเท้าครับ มันเข้ามือดีคอา อาศัยบอลยาวครับแมนยูก็ยังไม่แม่นพอครับ แอนดรอทาวเซน เมเยอร์ไหลไปที่เบนเตเก้ไม่ผ่านแม็กควายครับ แต่ว่าแมนยูก็ยังสวนไม่ได้ครับดูครับ เมเยอร์เบเตเก้มาที่วิพิซาไปซ้ายครับแอนดรอทาวเซน แอนดรอทาวเซนไหลจ่ายยังได้อยู่เมเยอร์ เมเยอร์โดนป๊อกบาร์ จิ้มให้มาเซียอาครับแมนยูเต็ดจะสวนแล้วครับเอาตัวนี้มาเซียล มาเซียลไปคนเดียวมาเซียลมาเซียล ออกขวาลินการ์ดตวัดโอ้โหก็ติดมิโยเววิส แม่ไม่ได้จบครับ เบเตเก้ แอนดรอทาวเซน ทาวเซนหนีฟานันทางด้านวามิสก้าแต่ว่ายังมีป็อกบามาซ้อนครับ แม็กควาย ให้ลินการ์ดครับลินการ์ดวางขึ้นมา นี่ก็ยัง ลุยไม่ถึงพื้นที่สุดท้ายของพาเลซนะครับ ป็อกบา มาเซียลมาเซียล ป็อกบาไหลเรียดออกซ้ายที่แดเนียลเจมส์ เจมส์เปิดติดวอร์ดครับ มาที่ซาฮา เบนเตเก้ เบนเตเก้มาที่ลูก้ามิโลเยวิช ข้ามไปซ้ายที่มาร์ตินเคลลี่ แม่โอกาสจบน้อยมากครับครึ่งหลังเบนเตเก้เสียบอลให้เจสซี่ลินการ์ดลินการ์ด แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดโดนบังโดยแอนดรอทาวเซนแอนดรอทาวเซน บอลยังไม่ออกครับเล่นต่อ จะมาให้ โดนจิ้มโดยสกอตแม็กโทมิเน่ครับ เปลี่ยนแล้วครับ อาร์เดซิซันเชสครับลงไปแทนแดเนียลเจมส์ เคลลี่ทุ่มมาครับ ซาฮ่า ให้ผ่านสกอตแมนโทมิเน่ครับบอลอยู่ที่ป็อกบา เข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายครับ ยังศูนย์ศูนย์ บอลออกมาติดลินเดอร์เลิฟ ป็อกบาออกมาแรดฟอร์ดให้มาเซียวครับข้างหน้ามาเซียวคนเดียวมาเซียวชะลอเพื่อน ออกขวาวามิซาก้ามา โอ้โหดู จ่ายบอลแบบ ความแม่นยำหาไปหมดเลยครับ อ่าสกอตแมนโทมิเน่ตัดได้ครับ โดนเสียบโอ้โหผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ อ่าแล้วบอลมาที่อเล็กซิสซานเชสเล่นไม่ได้แล้วโอ้โหต้องหวดออกไปครับ มายังได้ลุยต่อครับแมนยูไนเต็ดมาเซียวเปิดมาลึกไปถึงกวยต้าครับแม่ บอลครับ มิโลเยวิส อ้าว แรดฟอร์ดให้ มาเซียวมาเซียวจิ้มออกขวาโอ้โห มันไม่ทันแล้วครับลินการ์ด อ้าวแต่ตัดมาได้อีกครั้งครับลวิสก้าให้ป็อกบามาเซียว มาเซียวไหลติดแอนดรอสทาวเซนครับโอ้โหเกมรับวันนี้ของพาเลตแม่ โอกาส ไม่ค่อยมีเลยครับแมนยูไนเต็ดในครึ่งหลัง โอ้แล้วพาเลตมาชุดนี้ดูว่าจะเป็นอย่างไรโอ้โหแมคคาเทอร์จ่ายติดลินเดเลิฟ ขึ้นไปที่ ดี เค อาร์ แล้วก็จบเกมครับไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับคริสตัลพาเลซครับ มาลุ้นกันครับของจริงใน คืนวันเสาร์นี้นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ สามทุ่มตรงครับ คู่นี้แมนยูไนเต็ดกับคริสตัลพาเลซครับแฟนเรดอาร์มี่ก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจทีมรักตัวเองนะครับ แต่ว่าจะเป็นอย่างไรครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ